ามรอบอกว่าอุ๊ยวันนี้น้องเนิร์ดจะพาไปชิมไปเที่ยวที่ไหน วันนี้น้องเนิร์ดเปลี่ยนแนวคุณตาพาไปรวยดีกว่า
ครับ อา
รวยด้วยปลากัดนี
ปลากัด
่
อะฮะ
เลี้ยงปลากัดกันซะหน่อยนะจากแหล่งน้ำธรรมชาติไปขยายพันธุ์สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเป็นหมื่นเป็นแสน
ครับ จับเองด้วยนะได้ข่าว
อ๋อนี่เนิร์ดอย่างเงี้ยอ๋อมีแบบว่า dance ก่อนจับนิดนึง
นี่ข้างล่างมันเป็นน้ำไง
อ่าหุยแสดงว่าเนิร์ดต้องตัวเบานะเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ยังไงคะมีการขอไหว้ก่อนอะก่อนจับนะอะอย่ารอช้าไปดูน้องเนิร์ดกันเลยในช่วงของปากท้องลองทำค่ะ
อืม ครับผม
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เนยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะจะพาคุณผู้ชมมาจับปลากัดจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะและตอนนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านปลากัดอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับว่า
พูดถึง
ครับ ครับ
ปลากัดจากแหล่งน้ำธรรมชาติค่ะต้องหาที่ไหนยังไงคะพี่
อ่า หาที่ไหนเหรอถ้าจุดตรงนี้นะครับก็ มองไปข้างหลังครับนะครับ
ป่า เป็นป่าอย่างนี้เหรอคะ
ครับป่าอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
เชื่อไหมครับว่ามีปลากัดอยู่อาศัยอยู่อ่าดูแล้วเหมือนกับหน้าลงไปเตะฟุตบอลนะแต่ว่า
จริงเหรอ ใช่สนามหญ้า
ลองลงไปนะครับ จะมีน้ำซับอยู่ในดินนะ
น้ำซับก็คือน้ำที่ซับอยู่ในดิน
ครับ ก็อธิบายก่อนน้ำซับมันก็จะเป็นตาน้ำนะฮะตาน้ำอยู่ที่อยู่ใต้ใต้ดินนะครับ
อ่าน้ำซับ เป็นตาน้ำ อยู่ใต้ดิน
มันจะออกมาตลอดทั้งปีแล้วมันก็จะไม่แห้งแล้วเวลาช่วงฝนตกหรือน้ำมันเอ่อเยอะๆเนี่ยครับมันก็จะไหลลงไปในที่ต่ำปลาพวกนี้ก็จะกระจายพันธุ์อยู่แถวๆนี้แต่แหล่งเนี่ยคือแหล่งต้นตอเลยข้างบนเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมค่ะอันนี้คืออะไรอะคะคุณพี่
นี่แหละครับเขาเรียกว่าพุครับ
โอ
น้ำมันจะซับอ้ยู่ในใต้ดินเห็นไหมครับ
ค่ะ
พื้นนะฮะ
โอ้มีความยวบ
ฮะ เหมือนเหมือนเราเล่นอะไรนะบนแพกันเลย
โอ้ยแต่ข้างในเขาจะมีความโปร่งแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่มันจะอุ้มน้ำอยู่นะครับข้างบน
อ๋อนี่เหยียบมานี่คือแบบหญ้าอยู่ด้านบนนะคะคุณผู้ชมเหยียบลงไปน้ำค่ะแล้วตอนนี้พี่เขาบอกว่าเป็นตอเลยใช่ไหมคะอุ้ยขยับได้ด้วย
นะ ครับ
แล้วอย่างนี้เราต้องไปหาปลากัดตรงไหนดีคะพี่คะ
ปัญหาแล้วครับเนี่ยครับตามเห็นจุดน้ำอ่ะช้อนได้เลยครับ
อ๋ออุปกรณ์ล่ะคะ
อุปกรณ์นะครับนี่ครับ
แค่นี้
ตะกร้าถ้วยขนมจีนกินเสร็จแล้วก็มาใช้ประโยชน์ได้เลยจับปลากัดนะครับ
ยากไหมคะการจับ
อันนี้เราต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเรายังไม่เซียน
ค่ะ
ก็คือวัดดวงดูตรงไหนที่มันเป็นแอ่งน้ำนะครับมีมีหญ้าขึ้นกับขอบเนี่ยครับถ้าเจอวอร์ด
ค่ะ แอ่งน้ำเล็กๆสมมุติอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่แล้วเราก็เราก็ช้อนลงไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตบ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 ไล่มันอย่างเงี้ยครับ
ต้องต้องเป็นน้ำตื้นหรือน้ำน้ำเยอะกว่านี้คะพี่คะ
ก็น้ำมันก็ยังอยู่แค่นี้แหละครับ
อ๋อ
น้ำก็มีอยู่แค่นี้ครับ
ต้องช้อนละตบอุ๊ยหนูเจอตัวอะไรอ่ะ
เจอตัวอะไร
อุ๊ยกบ <laughs> เจอกบ ตอนนี้เนิร์สกับพี่ๆกำลังกระจายกันออกค้นหาปลากัดในแหล่งน้ำซับแห่งนี้ ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าพอลงมาถึงทุ่งหญ้ากว้างๆมันจะมีน้ำซึมอยู่ด้านล่างอย่างมากมาย บางจุดพอเหยียบลงไปจมลงไปลึกเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวเนิร์สเองก็ตักอยู่หลายทีแต่ไม่ได้ปลากัดค่ะ ได้แต่ตัวอื่นขึ้นมา ทั้งกบทั้งปู แต่แล้วในที่สุดพี่บอยกับพี่รันเขาก็เจอปลากัดตัวแรกจนได้ค่ะ
ได้แล้วครับ เอามาเอามา
ครับผม
อันนี้เขามีสายพันธุ์หรือชื่อเรียกเขาไหมคะ
ครับผมถ้าว่าตามหลักเขาเรียกว่าสยามโอเรียนทัลิส
โอ
ครับแต่ถ้าว่าไอ้เป็นของเราที่เรียกกันแบบคนไทยอ่ะก็ปลากัดภาคตะวันออกครับผม
้
ค่ะ
คือเกล็ดนะเรียงเม็ดข้าวโพด
ค่ะ
แก้มบางตัวก็อาจจะมีขีดแดงบางตัวก็ไม่แดงนะครับผมแล้วก็หางถ้าหากว่าเราไปเลี้ยงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
หางจะเป็นวงพระจันทร์สวยงามครับผม
ในขณะที่เรากำลังดูปลากัดอยู่ พี่เขาก็ไปหาอยู่นะคะ เดี๋ยวไปค่ะ วันนี้เนยต้องหาให้ได้
ครับผมหายได้ครับผม
ไปค่ะต้องหาให้ได้
ครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม
เรียกว่าคนหาเป็นก็หาเจอเอาเจอเอา ส่วนมือใหม่อย่างเราก็ต้องพึ่งดวงอย่างที่พี่บอยเขาบอก จุดสังเกตที่พี่บอยเขาบอกว่าถ้าเจอแอ่งน้ำเล็กๆ ให้เอาตะกร้าล้วงลงไป เอามือตบๆไล่ปลากัดให้เข้ามาในตะกร้า หลังจากพยายามอยู่นานในที่สุดเนยก็ได้มาหนึ่งตัวแล้วค่ะ หนึ่งตัวท้วน ซึ่งหลังจากได้ปลากัดมาแล้ว เราก็นำใส่ถุงพลาสติกนำกลับไปยังศูนย์เพาะเลี้ยง คัดเลือกตัวที่ทรงสวยดูแข็งแรง แล้วปั้นเป็นพ่อแม่พันธุ์เพื่อขยายจำนวนปลากัดนั่นเองค่ะ แล้วอย่างนี้ราคายังไงคะ ขายยังไงก่อน
ราคาเหรอครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยใช่ไหมอ่า
ใช่ราคากลางนะแบบเป็นราคากลางแต่ว่าถ้าหากว่าจะให้มีราคาเนี่ยมันต้องมีการแบบประกวดติด
ราคาอ๋อค่ะ
ใช่
อ๋
รางวัลนะอ่าอย่าง
ใช่
อต้องมีรางวัลติดมาค่ะ
เงี้ยจะได้ ใช่ครับผมถ้าหากว่ารางวัลใหญ่ก็ตัวแพงก็คือเพื่อนๆน้องๆที่ประกวดก็ได้ตัวเป็นหมื่นนะขายกันเนาะ
อืม ตัวเป็นหมื่นแต่ที่ยังขาย
อ๋อ
ใช่ไหมเนี่ย
พร้อมถ้วยนี่หมื่นเลย
อ่าครับผมก็แพงครับผม
อ๋อขายมีขายพร้อมถ้วย
ประเทศไทยประกาศเป็นสัตว์น้ำประจำชาติไปแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่
ทำให้แต่ละประเทศจับตามองว่าปลาที่ต้นสายสวยๆจริงๆมันต้องมาที่ประเทศไทยก็เป็นการกระจายรายได้จากข้างนอกเข้ามาหา
สำหรับใครที่สนใจค่ะจะมาได้ยังไงบ้างที่นี่อยู่ที่ไหน
ยินดีครับผม เอที่นี่นะครับตำบลเกาะขนุนครับอำเภอพนมสารคามอยู่ในเขตเทศบาลชมรม
ค่ะ
ชมรมอนุรักษ์และพัฒนาปลากัดพื้นบ้านนะครับ
อนุรักษ์และพัฒนาปลากัด อ่าครับ
อ่าค่ะขอบคุณพี่บอยกับพี่รำค่ะส่วนพุธหน้านะคะเนยจะพาไปลองทำอะไรนั้นติดตามชมกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ยอมใจในความพยายาม
เยี่ยมเลยกว่าจะได้สักตัวหนึ่งนะโอ้แต่ไม่น่าเชื่อลักษณะเหมือนเหมือนแบตสนามหญ้า
ถูกต้อง ถูกต้อง เออ มีได้ไงเนาะประกาศเออ
ใช่ไหมเอาตะกร้าขนมจีนตักฟ้าบขึ้นมาได้เลยอ่ะ
นี่แล้วกลายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเราวันนี้ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นแล้วนะคะเขามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วใครที่สนใจอาชีพนี้ก็แนะนำได้เลยไปที่ศูนย์เพาะเลี้ยงแล้วก็ศึกษาชมรมอนุรักษ์และพัฒนาปลากัดพื้นบ้าน
ครับ อ่า ใช่ครับ ครับ
นะเน้นย้ำกันอีกทีนึงนะคะเป็นของกลุ่มเกษตรกรเกาะขนุนอยู่ที่อำเภอพนมสารคามฉะเชิงเทราเบอร์โทรศัพท์คุณเข้าไปดูในเพจปากท้องต้องรู้หน่อยนะคะหรือเข้าไปดูใน
อืม นี่
เฟซบุ๊ก ของเขาก็ได้
ครับ
ชมรมอนุรักษ์และพัฒนาปลากัดป่าพื้นบ้าน
โอ
นะคะโอ้น่าสนใจเป็นอาชีพที่ดังไกลไปประเทศข้างเคียงแล้วนะต่างแดนแล้วอืม่
้ ต่างแดนเลยใช่ นี ปลากัดนาทำเงินโอ้ยเป็นกลุ่มวิสาหกิจเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม